จากกรณีช่วงเช้าที่ผ่านมามีรายงานการมรณภาพของพระพรหมสุธีอดีตเจ้าวาดวัดสะเกศราชวรมหาวิหารจากการฆ่าตัวตายนั้น ล่าสุดพลตำรวจตรีทรงพลวัฒนชัย ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 9 รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ ระบุว่ามีสาเหตุมาจากความเครียดโดยพลตำรวจตรีทรงพลวันธนชัย ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 6 รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กล่าวภายหลังเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุว่าเบื้องต้นทางกองพิสูจน์หลักฐานได้เข้าตรวจ และที่เกิดเหตุสอบพยานหลักฐาน พบหลักฐานเบื้องต้นเป็นผ้ารัดอกที่ใช้สำหรับแขวนคอ เก้าอี้ต่อตัวมีระยะห่างจากคืออยู่ในระยะวิสัยที่กระทำการได้ ร่องรอยคอมีการกดทับไม่พบความผิดปกติอื่นใด ทั้งนี้ต้องรอกองพิสูจน์หลักฐานและผลจากแพทย์ระบุชัดเจนอีกครั้ง จากการสอบถามพระอุปถากและน้องชาย มีประวัติการรักษาจากอาการเครียดด้วยการทานยาวันละ4 เวลา มือเท้าสั่น ต้องรอผลพิสูจน์เชิงลึกอีกว่ามรณภาพจากที่มีผู้อื่นทำให้แก่ความตาย หรือเกิดจากการฆ่าตัวตายหรือมีประเด็นอื่นใด คาดการเสียชีวิตไม่เกิน 6 ชั่วโมงจากจ้ำของเลือดแขนขาซึ่งยังคงนิ่มโดยพระกฤษณะพระอุปถากเป็นผู้พบจึงเรียกคนมาปลด ขณะนี้ส่งพิสูจน์ความชัดเจน คาดเบื้องต้นเกิดจากความเครียด ส่วนกรณีของการที่พระพรหมสุธีถูกปลดจากตำแหน่งสำคัญทางกรรมการมหาเถรสมาคมทุกตำแหน่ง จะเป็นสาเหตุของความเครียดครั้งนี้นั้น ทางด้านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าน่าจะเป็นหนึ่งสาเหตุ และได้สอบถามเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณการจัดงานพระราชทานเพลิงศพ สมเด็จพระพุทธจารย์อดีตเจ้าวาดวัดสะเกษ 67 ล้านบาท ซึ่งไม่โปร่งใสนั้น ก็เป็นเรื่องซึ่งยุติแล้วแต่ผลที่เป็นไปได้ว่ามาจากความเครียด พบชัดเจนว่ามีอาการมือเท้าสั่น
เราได้แจ้งกองพิสูจน์หลักฐานนะครับ แล้วก็คุณหมอมาร่วมตรวจนะครับ ก็จากการดูพยานหลักฐานแล้วก็สถานที่เกิดเหตุนะครับ เบื้องต้น ก็มี เก้าอี้นะที่ใช้ในการต่อตัวนะครับระยะห่าง ของขื่อกับเก้าอี้ก็โอเคอยู่ในวิสัยนะครับ แล้วก็ดูในลักษณะของร่องรอยนะฮะคอก็คือกดทับนะฮะก็ดูแล้วก็ไม่มีอะไรผิดปกติ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ต้องรอกองพิสูจน์หลักฐานแล้วก็คุณหมอเพื่อลงความเห็นเพื่อให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องประวัติหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็พยายามที่จะสอบถามนะครับ พระ ที่ดูแลท่านอยู่แล้วก็แม้กระทั่งน้องชาย นะครับก็มาดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดนะครับเบื้องต้นเนี่ย ก็เท่าที่สอบถามก็คือว่า เกิดจากอาการเครียดแล้วก็ ได้เข้าการรับรักษาตัวอยู่เป็นประจำ แล้วก็ต้องทานยาวันละ4เวลานะครับก็โดยเฉพาะความเครียด หลังจากที่ มีอาการสั่นนะฮะ ครับแล้วก็ใจอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ น้องชายนะฮะแล้วก็จากพระลูกศิษย์นะครับ ก็เบื้องต้นก็ขออันนี้เป็นเบื้องต้นเท่านั้นนะฮะ ก็ในเรื่องของทาง ในเชิงลึกที่เราจะต้องดำเนินการนะครับก็ต้องพิสูจน์ทราบให้มันเกิดความชัดเจน ว่าในกรณีดังกล่าวนั้นมีผู้ทำให้เกิดถึงแก่ความตายได้หรือไม่อย่างไรตรงนี้มันจะได้ประเด็นมันจะได้ชัดเจนนะฮะหรือว่าเกิดจากการ ฆ่าตัวตายนะครับมีประเด็นอื่นที่น่าสงสัยอะไรอีกหรือไม่นะครับตรงนี้ก็รอความชัดเจนจากทางแพทย์ แล้วก็ทางกองพิสูจน์หลักฐานแล้วก็จากพยานหลักฐานนะฮะต่างๆ
เรื่องของเวลาท่านน่าจะมรณภาพไปกี่ชั่วโมงแล้วอะค่ะ
ก็คงความเช่น อันนี้ไม่น่าจะเกินสัก6ชั่วโมงเพราะว่ามันยังไม่เกิดไรก่อไรหว่อนะฮะเลือดการตกจ้ำของเลือดนะครับอันนี้ยังนั่นอยู่แขนขายังนิ่มอยู่นะครับ ยังเป็นปกติครับ ครับก็ ขณะที่เกิดเหตุก็มีพระกฤษณะนะครับซึ่งเป็นพระที่คอยปรนนิบัติท่านอยู่แล้วนะครับเข้ามาก็เห็น ท่านที่แขวนคอนะครับ ก็อยู่ที่ติดอยู่ที่คือก็ช่วยกันก็ได้เรียกพระอื่นๆองค์อื่นๆมาช่วยในการที่จะปลดออกมาแล้วก็เอาท่านไปวาง ไว้ ที่นอนของท่านนะฮะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมัน เราเก็บหลักฐานได้สามารถตรวจพิสูจน์ได้ความชัดเจนเดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งคงจะชัดเจนมากขึ้น
เครียดแล้ว
ก็ เป็นโรคเครียดเนี่ยฮะแล้วก็หัวใจสั่น แล้วก็เกิดอาการสั่นนะฮะมือไม้เท้าสั่นครับ ก็คงตรงนี้ ครับ
สาเหตุความเครียดน่าจะมาจากการที่ท่านถูกปลดจากการเป็นเจ้าอาวาสวัดด้วยไหมคะ
ถามอย่างนี้ก็อาจจะเป็นได้นะครับอันนี้ก็เป็นไปได้หมดนะครับ นะฮะความเครียด